นะฮะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะฮะในพิธีมอบวันนี้นะครับก็เป็นการร่วมการเรียกว่าเป็นเวลาอันควรแล้วนะครับสำหรับการเริ่มของเราในวันนี้นะครับโดยวันนี้มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับที่จะนำเสนอเนาะในเรื่องเลยละกันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะนายแพทย์ภราดร กุลเกลี้ยงนะครับผู้อำนวย
โรงพยาบาลของสมิติเวชศรีราชานะครับ โรงพยาบาลของเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยมา 32 ปีแล้วนะครับจริงภารกิจเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับ มีในพื้นที่สามารถที่จะ ช่วยฟื้นคืนชีพได้แล้วก็คือตกลงใจเต้นผิดจังหวะนะอย่างนั้นนี้เขาก็แนะนำที่มานานนะครับ การท่าเรือก็เป็นพันธมิตรที่ดี ขอถือว่าจะเข้าไป ปีละครั้งสองครั้งแล้วแต่ทางการท่าเรือจะ มาทำกิจกรรมร่วมกันเรื่องเราไม่อยากให้ใครป่วยครับนะฮะก็หวังว่านะครับ ก็วันนี้มีอาจารย์แพทย์มาด้วยก็เผื่อจะได้
ประเทศไทยเนี่ยเรามีการมอบรางวัล Thailand Moral Award 2024 นะครับซึ่งการท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องขอประทานโทษวันนี้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับต้องขอประทานอภัยนะครับเป็นโครงการที่เนี่ยเป็นปีที่ 10 แล้วนะครับมีฝายทั้งหมดเนี่ยที่ได้มีการก่อสร้างเนี่ยการก่อสร้างฝายต่างๆวันนี้เราจะมี1วันใน1ปีเนี่ยนะครับเราจะไปที่ทาง ความร่วมไม้ร่วมมือต่างๆกันต่อไปในอนาคตเพราะสิ่งที่อย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกนะครับว่า ขออนุญาตนะครับสำหรับบ้านผมเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยหน้าตาเครียดๆโดยเฉพาะรองผู้อำนวยการกับน้องโอนะครับที่
เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงขึ้น
เข้ามา ถ้าเมื่อไรที่เรากดเปิดเครื่องแล้วเครื่องยังเงียบอยู่แสดงว่าเรายังเปิดไม่สำเร็จนะคะอย่างแรกเปิดเครื่องก่อนนะหน้าแผ่นเลยค่ะแผ่นแรกเนี่ยเป็นใต้ไหปลาร้าขวานะคะแผ่นที่2เป็นใต้ชายโครงซ้ายนะคะให้เป็นทิศทางเฉียงแบบนี้เลยนะคะ เราก็กดช็อคได้เลย ค่ะ พอหลังจากช็อคแล้วมีการเปิดกระแสไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็คือเรายังไม่ลุ้นตอนนั้นค่ะเราต้องรีบปั๊มหัวใจเราก็ต้องทำการ CPR ค่ะ ค่ะเมื่อเครื่องมาถึง เรายังไม่หยุด CPR นะคะเราปั๊มไปเรื่อยๆค่ะจะเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะถึงโรงพยาบาลหรือจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมาถึง
สุขภาพพิเศษหลายอย่างเช่นงานท่าเรืองานนอกชายฝั่งนะครับงานเดินเรือ
เดี๋ยวมีอีกช็อตนะครับเดี๋ยวมีอีก2ช็อต
ภาพค่ะหนึ่งสอง
ไลฟ์รูปที่ ไลฟ์รูปนึง
หนึ่งสอง
ครับ ครับก็เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านของ เป็นเนื่องในโอกาสสมิติเวชศรีราชาเราครบรอบ 32 ปีนะฮะของการก่อตั้งโรงพยาบาล แล้วก็เรามีพันธมิตรใกล้ชิดก็คือทางการท่าเรือแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับที่ เราก็ เป็นพันธมิตรกันมาอย่างยาวนาน แต่ก็เนื่องในโอกาสนี้ร่วมกับทางโรงพยาบาลเราเองเราเห็นความสำคัญของการดูแลคนที่เราไม่อยากให้มีใครป่วยนะฮะเราก็เน้นเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพด้วยวันนี้ทราบว่าทางท่าเรือเองยังไม่ได้มีอุปกรณ์ที่จะช่วยฟื้นคืนชีพนะฮะที่ได้มาตรฐาน ทางโรงพยาบาลก็เลยจัดสรรงบประมาณเพื่อที่ช่วยดูแลก่อนในเบื้องต้นนะครับก็ เครื่องกระตุกหัวใจอัตโนมัติหรือเครื่อง AED ก็คิดว่าเป็นเครื่องที่มีความสำคัญในภาวะฉุกเฉินนะครับเวลาคนที่ไม่สบายแล้วก็จำเป็นจะต้องมีการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับปัจจุบันนี้ โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยของเครื่อง AED เนี่ยทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จของการฟื้นคืนชีพเนี่ยของคนไข้เนี่ยได้มากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะนั้นก็เลยคิดว่าเครื่องนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในเชิงของประโยชน์สาธารณะแล้วก็อีกอย่างการท่าเรือเองก็จะมีทั้งบุคลากรที่ทำงานในนั้นมีนักท่องเที่ยวมี ทางท่าเรือสินค้าอะไรต่างๆก็คิดว่าการที่เราจัดบริการลักษณะแบบนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทางการท่าเรือนะครับก็เลย <coughs> ถือโอกาสมอบนี้กับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ตั้งพูดถึงประโยชน์ที่ทางท่าเรือจะได้ใช้
ครับ ในนามของท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็คงต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ ภราดร กุลเกลี้ยงนะครับทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับที่กรุณามอบเครื่อง AED นะครับให้กับทางท่าเรือแหลมฉบังจำนวน3เครื่องด้วยกันก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับ คนที่อยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่ เกิดทำให้คนไม่หายใจเนี่ยผมว่าจริงๆมันมีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะครับแล้วเอาจริงๆก็คือในท่าเรือแหลมฉบังเนี่ย อุบัติเหตุเนี่ยก็ค่อนข้างมีสูงทีเดียวนะครับดังนั้นการที่มีเครื่องมือกระตุกหัวใจก็น่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งครับที่สามารถจะช่วยชีวิตในเบื้องต้นให้กับ บรรดาผู้ที่ทำงานในอาณาบริเวณของท่าเรือแหลมฉบังได้นะครับก็คงต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาลสมิติเวชเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ความกรุณาในการมอบเครื่องกระตุกหัวใจให้กับท่าเรือแหลมฉบังจำนวน3เครื่องด้วยกันขอบพระคุณครับ
ครับ ครับก็อีกอย่างเราไม่ได้มอบเฉพาะเครื่องนะฮะเราจะจัดทีมไปช่วยสอนในเรื่องของการใช้งานด้วย
ใช่ครับ
ทำเวิร์กช็อปการช่วยฟื้นคืนชีพให้กับบุคลากรที่ท่าเรือด้วยครับ
ครับก็ถือว่าเป็น พันธมิตรที่ดีของท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ในโอกาสหน้าเราก็ถ้ามีโอกาสเราก็คงได้ มีความร่วมมืออื่นๆนะครับกับทางโรงพยาบาลสมิติเวชต่อไปครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ